สวยจัง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาทุกคนเข้ากทมนะคะ เราจะไป จริงๆ อยากไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุนะคะ ของพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะนะคะ นี่พาคุณยายไปด้วย คุณยายสวัสดีก่อน
พระสารีบุตร
สวัสดีค่ะก่อน <laughs> สวัสดีค่ะนาตี
ใครเนี่ย
บ่มีใคร สวัสดีทักทายท่านผู้ชม ยายบอกไผล่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เนี่ย คุณยายจะไปกรุงเทพนะคะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ย
เที่ยวนะ
วเราดูกันว่า คือคุณยายต้องนั่งรถเข็นนะคะ ไม่รู้ว่าจะ มีที่แบบว่าเข้าไปหรือเปล่านะคะ หรือว่าอาจจะได้รอดูรอบๆนะคะ เดี๋ยว เราก็อยากไปนะคะ อยากเข้าไปเห็น เดี๋ยววันนี้พาคุณยายไปเซิร์ฟๆก่อนนะ คุณยายอยากไป เดี๋ยวเราติดตามรับชมกันค่ะ บ้านแล้ว วังพระเจ้าแครอท ผ่านเมืองทองธานีด้วย อิมแพคเมืองธานีเนอร์ นี่วิวกรุงเทพกทม รถก็ไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เริ่มคลี่คลาย สวยจัง แม่น้ำเจ้าพระยา รถมันติดนิดนึง
ก็มาถึงบริเวณสนามหลวงแล้วนะคะ ก็มีรถติดนะคะ รถติดรถ ที่ว่ามากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะคะ คนก็เยอะมากๆเลยนะคะ คุณยายก็เลย
กราบได้ใช่ไหมคะ
เลือกที่จะ เคารพนะคะ กราบ ไหว้ตรงในรถนี่แหละ ที่เรามองเห็น โดมเนี่ยนะคะ เจดีย์แบบนี้นะคะ คุณยายก็
รถเข็นก็มา
ไหว้แล้วก็อธิษฐานเอานะคะ ขอพรให้โชคดีค่ะ ก็เหมือนเราได้นั่งรถชมเมืองไปด้วยกันนะคะ นี่สวยงามมากๆเลยนะคะทุกคน ไว้มีโอกาสนะคะ ก็จะ เข้ามากราบสักการะบูชาท่านอีกนะคะ ก็คือวันนี้ก็คือพาคุณยายมาเนาะเซิร์ฟๆนั่นเอง คุณยายก็รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจนั่นเองนะคะ ที่ได้มา ได้ชมแค่ด้านนอกก็ยัง ความรู้สึกของคุณยายบอกว่าอิ่มใจมากๆเลยนะคะ
พี่ประชาชนรอคิวเข้านะคะ โอ้ยายหลง
คนพิการครับเขาเข้าทางนู้นหน่อย คนทั่วๆไปเนี่ยโอ้กว่าจะถึงคิวเนี่ยไม่ใช่รอเป็นชั่วโมงชั่วโมง
ยายสาธุ วันนี้เราก็
ไม่ใช่ข้างหน้าสุดนี่ไม่ใช่
นมัสการ ก็ใช่ใช่เขาเดินวนเห็นไหมน่ะเดินวนรอบ
คือตึก
แต่ในตึกนะก็จะมีอะไรแสดงอีก
สาธุเอายาย
สาธุ
นี่นะทั้งในตึกทั้งในตึกทั้งในมณฑปนี่แหละมณฑปเนี่ยมันก็เดินวนใช่ไหมแม่
ใช่
เดี๋ยวก็น่าจะเดินวนอย่างนี้ใช่ไหม
คลื่นมหาชนนะคะ บุญแล้ว ยายไม่ได้ลงนะคะ
ท่านก็จะไม่ได้เกิดพลานิสงส์เท่ากับการนำไปบูชาต่อที่บ้านนะครับ อันนี้ก็เป็น สิ่งที่อยากจะแจ้งให้ทุกท่านทราบนะครับ เนื่องจากมณฑลพิธีท้องสนามหลวงแห่งนี้นะครับ ถือว่าเป็นที่ประดิษฐานเป็นการชั่วคราวนะครับ ไม่ใช่ ศาสนสถานนะครับ อย่างเช่นวัดวาอารามต่างๆ ที่จะสามารถที่จะรองรับเครื่องอามิสบูชาต่างๆ ให้เป็นที่เป็นการถาวรได้ครับ
จะพา
อันนอนรอคลิป
เดี๋ยวจะพาคุณยายไป ดูวัดพระแก้วนะคะ พระบรมมหาราชวังก็คือเราออกมาจาก ลานสนามหลวงแล้วนะคะ เพราะว่าสงสารคุณยายนะคะ ก็จะลงยากแล้วก็คนเยอะด้วยนะ แดดร้อนก็เลย เดี๋ยวให้คุณยายบนดูวัดพระแก้วเนาะให้คุณยายไหว้ในรถก็ได้ค่ะ จริงๆก็อยากจะพาแกลงนั่นแหละแต่ว่ามัน วันนี้รถเยอะมากๆคนเยอะเพราะว่าเป็นช่วงที่เขามานมัสการ พระบรมสารีริกธาตุด้วย
โอ้ยจะลงรถยายรถเข็นกันนะคือกันล่ะ
อันนี้เดี๋ยวเราไปวัด พระแก้ว คนเยอะมากๆ วันนี้เป็นวันหยุดวันอาทิตย์ด้วยนะคะ วัดมหาธาตุ
นี่อะไรยายอยู่ขวามือนี่นะยาย
นี่แม่อยู่ตรงนี้
เนี่ยวัดพระแก้วขวามือยายเนี่ยเห็นบ่
วัดพระแก้วเนี่ย
งามแห้ง
นี่วัดพระแก้วสวยมากเลย
โอ้คนน่ะ สวยงามมาก
สวยงามมากเลยนักท่องเที่ยวก็เยอะนะคะ
อืม
สาธุ ก็คือที่ยังให้ยายเบิงเห็นบ่น่ะยายเบิงสาธุอู้สวยมากเลย เรามากี่หนกี่หนก็สวยนะคะ อันนี้ให้คุณยายได้ดูสาธุในตีละยายนี่พระบรมมหาราชวังเลยเนี่ย
แก้วมรกตก็อยู่ในนี่แหละ
พระแก้วมรกตก็อยู่ในนี้นะคะ แต่คุณยายเขาลงไม่ไหวนะคะคุณยายอยากเห็น สวยมากๆมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะนะคะ มีรูปในหลวงรัชกาลที่ 9ด้วย
นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยอ่ะ
อืม
ชาวต่างชาติดูดิ หลั่งไหลเข้ามาเงินเข้าประเทศ
มีทัวร์อะไรไหนทัวร์จีนเปล่า สนามหลวงนะ
จำใครเสื้อหมวกแดง
นี่คือนักท่องเที่ยวมาวัดพระแก้ว ยายดูความสวยงามของวัดพระแก้ว ข้างในยิ่งสวยใหญ่เลยแต่ว่าคุณยายไม่ได้เข้าไป มองเห็นได้ไหมคะ
เข้าไปกัน
เขาไปข้างในบ่ได้ ติดกับวัดพระแก้วนะคะ ขับรถเลยไปนะคะ ก็จะเห็นศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครอันนี้นะคะก็
แต่ที่อยากดูจริงคืออยู่ใต้สนามหลวง
อนุโมทนาสาธุด้วยกันนะคะ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้านะคะ เราก็จะวนไปดูวัดอรุณด้วยนะคะ ยังไงก็คอยติดตามรับชมนะคะ วันนี้ก็พาทุกคนนะคะ นั่งรถชมเมืองนะคะ เข้ามาสักการะ
พระบรมสารีริกธาตุนะคะ แล้วก็ชมวัดพระแก้วนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะพาไปชมวัดอรุณนะคะ นั่งรถชมเมืองวัดอรุณนั่นเองนะคะ คลิปนี้ก็ล่ำลาเพื่อนๆไปเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะ สาธุค่ะ